ค่ะมานะคะ <coughs> มากินข้าวกับต้มไก่พี่น้องนะคะ มากินข้าวกับต้มไก่ไล่โรคกันพี่น้องนะคะ ต้มไก่ไล่โรคกันนะคะ มีสมุนไพรทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องมีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูด พริก หอม ขิงก็มีพี่น้องกระชายก็มีนะคะหากผักซี่หากผักซี่ก็มีนะคะ มะขามเปียกมีนะคะ นี่ก็คือสมุนไพรในครัวเรือนของเรานะคะ นี่พี่น้อง ต้มใส่ใบม่อนน้ำต้มใส่ใบม่อนน้ำนะคะมันจะหวานหอมกลมกล่อมนะคะ มาเด้อพี่น้องนะคะ มากินต้มไก่ไล่โรคกัน กินกับข้าวถ้วยนะคะ ข้าวถ้วยนะคะข้าวหนึ่งข้าวถ้วยนะพี่น้องเนาะหนึ่งข้าวถ้วยนะคะ เตาถ่านนะคะหอมๆบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะพอตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีครบหมดนะคะนี่พี่น้อง ใบม่อนก็มีนะคะ ต้มไก่หม้อนี่ก็คือต้มไก่ไล่โรคนะคะ พี่น้องนะคะ สมุนไพรครบทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ กินกับข้าวถ้วยนึ่งข้าวถ้วยเตาถ่านนะคะ พี่น้องมากินกับยายนะคะนี่นะคะ นี่ก็คือข้าวถ้วยของเรานะคะนึ่งใหม่ๆนึ่งใหม่ๆกินห่อนๆนะคะ พี่น้องนะคะ กินร้อนๆมีมะเขือด้วยสี่สี่หน่วยมีมะเขือสี่หน่วยจะเอาไปเนียนเนาะพี่น้องเนาะจะเอาไปซุปหรือว่าเอาไปเนียนมะเขือนะคะ นี่ก็คือข้าวถ้วยที่ยายเอียดนึ่งเตาถ่านนะคะ เอานึ่งเตาถ่านเนาะหอมๆกรุ่นกรุ่นจากเตานะคะ มามามากินข้าวกับต้มไก่พี่น้องกินต้มไก่แล้วก็กินข้าวถ้วยกันเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อค่ะ มากินกับยายเอียดนะคะแซ่บแซ่บแซ่บเช้านี้ กินร้อนๆกินร้อนๆกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะนี่ แบบบรรยากาศบ้านๆเราก็คือนึ่งใส่เตาถ่านหอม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 กรุ่นกรุ่นหอมกรุ่นหอมกรุ่นจากเตามีมะเขือด้วย มีมะเขือสีนวยสีนวยพี่น้องนะคะ นี่นี่ก็คือข้าวถ้วยยายเอียดนะคะห้าถ้วยหกถ้วยนะคะ กินทั้งวันนะคะ วันนี้นะคะ เช้าถึงเย็นเลยนะคะ มาค่ะมามากินกับยายเอียดค่ะนะคะอู้สวยงามสวยงามข้าวอ่อนๆด้วยพี่น้องนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ข้าวถ้วยละเอียดนะคะ มากินข้าวถ้วยต้มไก่กันค่ะนะคะ นี่ก็คือต้มไก่สมุนไพรนะคะ กินต้มไก่สมุนไพรกับข้าวถ้วยนะพี่น้องเนาะนะคะ ถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะ ก่อนซื้อตะข้าวถ้วยกินเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ก็คือต้มไก่ด้วยนะคะ กินกับต้มไก่หม้อไฟนะคะ แล้วก็แถมด้วย ซุปมะเขือนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ก็คือซุปมะเขือ ในสวนของเราปลูกเองกินเองนะพี่น้องเนาะซุปเองพร้อมนะคะ นี่ก็คือต้มไก่ไล่สมุน ต้มไก่ ไล่โรคพี่น้องนะคะละเอียดกับบอกผิดบอกถูกขออภัยนะคะ แล้วก็ข้าวถ้วยเนาะ แสนนุ่มแล้วก็อร่อยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูดีๆน่ารับประทานกับยายในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะ